สวัสดีครับ
ใช่แล้วสวัสดีค่ะ
อยู่กับผมชายชินชัยพิชชินพัฒน์ครับผม
และอะตอมพักจีราเหมือนเดิมค่ะ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคันสุดขั้ว
ค่าสุดขั้ว
วันนี้ในบรรยากาศเย็นๆคุณ
วันนี้ ค่ำค่ำอึมครึมอึมครึมมาทำอะไรกันเนี่ยทำไมมืดค่ำขนาดนี้
ตอนนี้เราขับมาไกลท่านผู้ชมครับเรามาอยู่กันที่บางกอก
ค่ะ
Drag Avenue หรือสนามคลอง 5นี่เอง
เราจะมาแดรกรถกัน
อย่าไปบอกเขาสิ เขาก็รู้หมดสิว่าเรามาทำอะไร
เขารู้แล้ว
อยู่กับหน้าจอ Advanced ด้วยระบบปฏิบัติการ Android ครับ
เราจะไม่เหงาอีกต่อไปนะคะเพราะว่าเรามีอินเทอร์เน็ตเล่น Facebook YouTube ไม่เหงา
แล้วยังมีนี่ครับ ระหว่างที่คุณขับขี่รถในยามเย็นอย่างนี้นะครับรถอาจจะติด
รถติด
คุณสามารถ เชื่อมต่อบลูทูธครับท่านผู้ชมครับกับมือถือของท่านนะครับโดยที่ท่านไม่ต้องถือมาพูดคุย
โอ้อันตรายนะอันตรายตำรวจจับด้วยผิดกฎหมาย
ถูกต้องครับตอนนี้ก็คือเสียงก็จะออกทางลำโพงและท่านสามารถที่จะพูดคุยได้เลย
ได้ยินกันทั้งรถเลย
ให้มันรู้กันไปกิ๊กเกิ๊ก ถ้ามีกิ๊กก็
ไม่
เสียบหูฟังอะไรก็ว่าไปนะครับ
<laughs> แต่แบบนี้ชัดเจนไงขับคนเดียวรับโทรศัพท์คุยเหมือนมีคนนั่งเป็นเพื่อน
ชิลไป
นะแต่ว่าตอนนี้ขอเล่น Facebook รอแขกรับเชิญกันนะ เข้า Facebook มันสะดวกสบายจริงเลย สนุก อ่ะอยากเล่นอยากเล่นไม่ให้เล่นขับรถไปขับรถไปไม่ให้เล่นหรอกนี่เราจะคุยกับแฟนรายการ
เรามาถึงกันแล้ว
อ้าวเหรอ
เดี๋ยวพี่เขาก็มาแล้วแต่รู้ไหมว่าวันนี้เทปของเราเป็นรถที่เร็วที่สุดตั้งแต่เราถ่ายทำมา
เร็วขนาดไหน
เร็วขนาดไหน
รถไฟได้ไหมรถไฟได้ไหม
เกี่ยวอะไรรถไฟคุณ
ก็รถไฟมันเร็วไง
เฮ้ย
เร็วกว่ารถไฟ
อันนี้เป็นมุกหรือว่าอะไรเนี่ย
รถไฟฟ้า
รถไฟฟ้านี่ยิ่งช้าหนัก
ก็มันเร็วมันเร็ว ก็มันเร็วไงมันจะมีรถอะไรที่เร็วอะไรขนาดนั้น
เพราะว่า วันนี้มี2คันคุณ เป็นรถที่เร็วที่สุดตั้งแต่เราถ่ายทำกันมาอยากรู้ว่าเร็วแค่ไหนไปชมกันเลยครับ เรามาอยู่กับแขกรับเชิญ
ตอนนี้ ใช่แล้วหน้าตาคุ้นๆไหมเหมือนเราเคยเจอกัน
เหมือนเคยเจอที่ไหน
สวัสดีก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ปาล์ม พี่ปาล์มพิษณุโลกนี่เอง
เคยเจอตอนนั้นเขาพี่ปาล์มเขาเอารถอะไรมานะ
แล้วเขาเอา911มา
แต่วันนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนไม่ใช่แค่91
เดี๋ยว ให้พี่เขาแนะนำตัวอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
เผื่อคนที่ไม่ได้ดูครั้งที่แล้วครับ
ชื่อปาล์มครับ ปาล์มพิษณุโลกครับ
ตามพิษณุโลกด้วยนะวันนี้เอารถอะไรมาคะวันนี้เอารถอะไรมา
วันนี้มา 2 คันครับ วันนี้มี
ค่ะ
Nissan 200 SX ครับ กับ Mitsubishi Evolution 6
ไม่ได้มาในมาดเท่ๆหล่อๆแล้วนะวันนี้เขาจะมาในมาดนักแข่งรถ
เออ ท่านผู้ชมที่เคารพรักครับท่านผู้ชมอาจจะไม่เคยเห็นว่ารายการเรามีแขกรับเชิญซ้ำหน้าทำไมครับทำไมครั้งนี้พี่ปาล์มถึงได้มาออกอีกครั้งหนึ่งต้องมีอะไรดี
พี่เขาหล่อ
อันนั้นแน่นอนอยู่แล้ว จริงปะครับ
<laughs> อย่าแกล้งเขามากนะคะไม่ใช่ครั้งที่แล้วเนี่ยพี่เขามามาดหล่อ VIP
ใช่
แต่วันนี้เขาจะมาในมาดนักแข่งแบบว่ามีคันสุดขั้วถึง2คันเลยทีเดียว
ถั่วต้มที่อยู่ข้างหลังเราเลยนะ
ใช่ไม่น่าเชื่อเลยนะครั้งที่แล้วเห็นพี่เขาแบบเฮ้ยน่ายีแล้วนักแข่ง
น่ะ
นักแข่งเหรออย่างนี้ต้องให้ชินลองไปนั่งดู
ไม่น่า <laughs> อะไรเสียงตายนี่ผมก่อน เหมือนเทปที่ผ่านมานี่ผมก็นั่งอยู่คนเดียว
พี่ครั้งนี้พี่พูดได้ไหมคะ
ฮะ
<laughs> พูดได้
พูดได้
ทำไมครั้งที่แล้วพี่ผมพูดไม่ได้ยังไง
แต่พี่เขานิดนึง ไม่ใช่พี่เขาเห็นพี่เขายืนนิ่ง
อ๋อ
หรือว่าพี่เขา
ก็ฟังอะตอมกับชายคุยกันอยู่ไง
อ๋อ
เราวันนี้เรามาเจาะลึกของพี่ปาล์มนะครับด้วยประวัติด้วย
เจาะลึกอะไรเจาะลึกของพี่ปาล์ม
ตั้ง บ้าเหรอ คนอื่นเขาก็รู้กันหมดหรอก
พี่ปาล์มอย่าหันหลังให้นะคะ
<laughs> มาเจาะลึกประวัติคุณ ว่าชีวิตนักแข่งเป็นไงชีวิตของการเป็นเขาเรียกว่า VIP เป็นยังไงมันแตกต่างกันยังไง อยากจะสัมผัสรถแข่งเหลือเกิน
เดี๋ยวให้สัมผัสแน่ไม่ต้องกลัวสัก5 รอบ <laughs> มาคุยกับพี่ปาดีกว่า
ครับ
ว่า เป็นไงมาไงทำไมถึงมาติดใจรถที่มันแต่งแรงเร็วขนาดนี้ ทั้งที่แบบครั้งที่แล้วเราไปเจอพี่ปาล์มอีกมาดนึง
911อ่ะมันคนละ feel เลยพี่
หล่อๆทำไมถึงชอบอะไรแบบนี้ด้วย
คือผมเป็นคนที่ชอบรถ
ครับ
ชอบรถอยู่แล้วรถทุกประเภท
ใช่ชอบเครื่องยนต์
อืม
ชอบรถที่แบบ modify รถแรงๆ แล้วก็ รถสปอร์ต คือ รถแต่ละคันเนี่ยจะมี feeling ที่แตกต่างกัน
ครับผม
character รถก็แตกต่างกัน ภาพลักษณ์ก็แตกต่างกัน เราจะเอารถอย่างเงี้ยมาใช้ชีวิตประจำวันก็คงไม่เหมาะใช่ไหม
ไม่ได้
อ่ามา
แต่ก็ใจชอบไง
ใช่ใจชอบ จุดประกายก็เริ่มจากน้าชาย
อืม
น้าชายมีอู่ที่หัวหินเป็น อู่รถยนต์ แล้วก็เป็นร้านอะไหล่รถยนต์ที่หัวหิน
ค่ะ
อุตรดิตถ์
ชื่อ KSC
ครับ
KSC หัวหิน and Auto Parts น้าชายเนี่ยเป็นคนที่ชอบแต่งรถมาก
ครับผม
ผมก็ชอบที่จะไปอยู่กับเขา อยู่ที่อู่เขา
ไปคลุกคลีอยู่กับเขา
คอยคลุกคลีอยู่กับเขาคอย
คือจริงๆแล้วชอบรถก็เลยไปอยู่เขา
ใช่
ไปซ่อมรถเลยเหรอพี่
ว่างไม่ได้ซ่อมคือไปดูเรายังเด็กอยู่
ไปดู
ไปดูอ๋อตอนนั้นเด็ก
เรายังเด็กอยู่แล้วเราก็ไปดู
ครับ
ตอนนั้นกี่ขวบคะ
ประมาณ10 กว่าขวบ
ชอบแล้ว
ตั้งแต่ 10 ขวบ
ใช่ แล้วก็ไปอยู่กับเขาว่างๆแล้วก็ไป ดูเขาแต่งรถดูเขาเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่
ครับ
จนเกิดคือเหมือนกับแบบ เกิดเป็น
เข้าสายเลือด
ใช่ เห็นทุกวันจนชอบ
<laughs>
จนวันหนึ่งเขาซื้อรถมา BM 325 Coupe สมัยนั้นโอ้โหสุดยอด
ครับผม
อืม
จนแบบประทับใจจนทุกวันนี้คือสักวันหนึ่งเราต้องทำงานให้ได้เราต้องทำงานมีเงินเราต้องได้ต้องทำให้ได้
ต้องได้คันนั้น อืม
ครับคันนั้นก็คือเป็นจุดประเด็นเกิดจากน้าชายผม
ทำไมมันมีเสน่ห์ตรงไหนความแรงความเร็วการ modify รถให้มันแบบว่าเจ๋งขนาดนี้มันมีเสน่ห์ยังไงทำไมถึงแบบชอบขนาดนี้
อะไรคือเสน่ห์ของมัน
คือเสน่ห์ถ้าเกิดเป็นรถสปอร์ตเนี่ยก็คือ feeling รถแต่ละคันจะมี feeling ต่างกันไป
อืม
ครับ
ผมก็เคยขับรถสปอร์ตญี่ปุ่นเนี่ยมาหลายคันแล้ว
ค่ะ
ตั้งแต่คันแรกในชีวิตเลยคือ MR2
อืม
MR2
Toyota MR2 ครับ
ครับ
คันที่2นี่ก็จะเป็น Mitsubishi Evolution 6 คันนี้อยู่กับผม
ครับ
คันนี้
มานานมากแล้ว
คันนี้
โอ้
อยู่คันนี้กับผมมาประมาณเกือบ 10 ปีแล้วครับ
ครับผม
ว้าว
คันนี้ แล้วก็ Mazda RX-7
อืม
ก็เป็นเครื่องโรตารี่ก็อีก
อืม
ครับ
feel หนึ่งแล้วก็ Nissan Silvia S15
อืม
แล้วก็มา 350Z แล้วก็มา Nissan GTR
ครับ
ที่เป็นซุปเปอร์คาร์ญี่ปุ่นนะเนาะ
GTR
ครับแล้วก็จะมาที่ Carrera 911
ก็หมายความว่าแต่ละคันมันจะมีแบบเสน่ห์แตกต่างกันไป
คือรถแต่ละคันเนี่ยจะมี feeling แตกต่างกันขับก็ไม่เหมือนกัน
อือหือ
ครับ
ครับมีเสน่ห์ตัวมันเองนะ
แล้วชอบแบบไหนเป็นพิเศษไหม
ถ้าชอบพิเศษเลยไม่มีครับ
ไม่มีเหรอ
คือเพราะว่าแต่ละสไตล์ใช่ผมรถทุกคันผมรักทุกคัน
ชอบหมดเลย
แล้วตอนนี้มีความใฝ่ฝันที่อยากจะได้รถอะไรที่สุดไหมที่แบบคันเนี้ยต้องได้ครั้งหนึ่งในชีวิต
ต้องได้ต้องโดน
ต้องมี
ความใฝ่ฝันแล้วผู้ชายก็ต้อง
หรือว่ามีมาหมดแล้ว
Ferrari เนาะ
Ferrari
ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ Enzo
Enzo
ทางนี้เป็นยานะครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ต้องมีสักวันหนึ่งผมว่า
ไม่มา พี่ปาบอกว่า คันนี้อยู่มาเท่าไหร่นะ10 ปี
10 ปีแล้วครับ
แล้วคันนี้คะคันหลังนี้
คันนี้ประมาณสัก3 ปี
เออ
อืม
แตกต่างกันมากเคยใช้ลงสนามแข่งอะไรยังไงบ้างแล้วหรือยัง
ครับ
อย่างคันนี้เพิ่งทำเสร็จนะครับเป็น Nissan 200X นะครับ
ค่ะ แสดงว่า
เครื่องยนต์
คันนี้ยังไม่เคยลงเลยใช่ไหมคะเพิ่งทำเสร็จมาเลย
เพิ่งทำเสร็จใช่ครับ
แล้วคันหนูน่าจะลองมากแล้วมั้ง
คันนี้นานแล้วอ่ะ
คันนี้อยู่มานานแล้วคันนี้ก็
10 ปีน่าจะลองบ้างแล้ว
ใช่ก็ได้อันดับ2 Super 4 4 Wheel Souped Up Thailand Record อันดับประเทศไทย
ว้าวว้า ว
แล้วก็แชมป์ภาคเหนือ
ค่ะ
ครับ
แข่งบ่อยไหมพี่ปาล์ม
คือถ้าเกิดแถวภาคเหนือเนี่ยก็ไปแข่งบ้างครับแต่ว่าถ้า
ครับ
แข่งบ้าง
เกิดกรุงเทพเนี่ยไม่ค่อยได้มาเพราะว่าเราอยู่ไกล
ไม่ค่อยมาไกลใช่ไหมอยู่พิษณุโลก
ครับ ใช่
อืม
ท่านผู้ชม อยากจะเห็นแล้วว่าที่กวาดมาหลายแชมป์เนี่ยแข่งมาหลายสนามอยู่กันมาหลายปีเป็นยังไงเดี๋ยวเราขออนุญาตไปดูคันนี้กันก่อนดีกว่าครับท่านผู้ชม
อืม ค่ะ มาดูรถกันดีกว่า ว่าพี่ปาล์มได้ทำอะไรไปแล้วบ้าง แต่ก่อนอื่นบอกรุ่นก่อนเลยค่ะ
เออ
คันนี้เป็น Mitsubishi Evolution 6 นะครับ
ค่ะ
เป็นรถยนต์ขับเคลื่อน
อืม
4 ล้อ
ครับ
ค่ะ
คันนี้เป็นรถแท้ครับ เป็นเครื่อง 4G 63
ค่ะแต่ว่า สี่ล้อแต่พี่ปรับให้เป็น
สอง ฮะก็เป็น 4 ขับ 4 เหมือนเดิมเลยครับ
อ๋อสี่เหมือนเดิม
คือเป็น Mitsubishi เนี่ยจะเป็น Evolution จะเป็นขับ 4 อยู่แล้วทุกรุ่นครับ
อืม
ครับ
เป็นเครื่อง 4G 63 280 แรงม้าครับ แล้วก็เราก็มีการปรับปรุงเครื่องยนต์จนได้ 734 แรงม้า
734จาก200กว่า
โอ้ <chuckles> 10 ปีแล้วนะ ทำมาเรื่อยๆ หรือว่า ตุ้มใส่ไปเลยทีแรก
ค่อยๆค่อยๆทำมาเรื่อยๆครับค่อยๆทำแบบ
ค่ะ
แรกๆก็เพิ่มปรับ boost เพิ่ม
ค่ะ
เปลี่ยน camshaft ก็คือจนปัจจุบันเนี่ยคือสุดแล้วของมันที่เป็น street ได้
สุดแล้วใช่ไหม
คือยังมีแอร์ยังขับเล่นได้ครับ
อืม
คำว่า street คืออะไรครับพี่
คือแอร์เย็นเพลงเพราะ
ไอ้ยะ
อ่า
ก็สามารถขับตามท้องถนนอะไรได้
แต่ว่า
ใช่
คือเป็นรุ่นหนึ่งของการแข่งขัน
ใช่ครับมีการแข่งขันก็เป็นรุ่น street ที่แบบรถต้องมีแอร์อะไรเงี้ยยางต้องเป็น
ครับ
radial ครับ
อืม ขับใช้ชีวิตประจำวันได้
ใช่
แต่ว่าอาจจะมีอีกคันหนึ่งที่พี่ปาล์มบอกขับชีวิตประจำวันไม่ได้แน่นอน
ครับ ใช่
แต่เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันแต่ว่ามาเจาะลึกคันนี้ก่อนดีกว่า
นะ ค่ะ
ว่าทำอะไรไปแล้วบ้าง คันนี้เป็นคันที่สองที่พี่ปาล์มบอก
ครับ
ได้มายังไงครับผมตอนนั้น
เอาเงินซื้ออะ
เย้
อืม
ไม่น่าถามเลยกู
ไปซื้อมาที่ไหน
เออ
ได้ยังไงอะไรยังไง
ทำไมต้องเป็น Evo
คือไปจอดเห็นเขาเห็นจอดอยู่อ่ะ
ครับผม
ก็เลยถูกใจก็เลย
จัดซะเลย
ขอแม่เลย
อ๋อแม้เลยแล้วทำไมต้องรุ่นนี้คะเจาะจงที่จะเป็นรุ่นนี้เลยหรือ
ครับ
ไม่ได้เจาะจงเลยครับตอนแรกไม่ได้เจาะจง
เปล่า อ๋อ แต่บังเอิญไปเจอเขา
คือ
ไปถูก
เข้า
บังเอิญไปเจอจอดอยู่เขาขายก็เลยแบบ
ชะตากันยังไง
ถูกใจก็เลยอยากได้ก็เลยซื้อ
แล้วทำไมถึงอยู่มานานขนาดนี้
นั่นสิ
เพราะอะไรทำไมถึงแบบอยู่ด้วยกันมา10 กว่าปีอะไรอย่างนี้ นานมากเลยนะพี่
คือโอ้นานมากครับคันนี้นานที่สุดแล้วตั้งแต่ผมใช้รถมาคันเนี้ย
ค่ะ ค่ะ ทำไมคะ
คือ เราแต่งมาเรื่อยครับคือทำไปเรื่อยพอทำไปปุ๊บราคารถมันก็สูงขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
อืม